ต่อเต้
แพงบ่ฮังต่อเนี่ย
หมายเติมหนึ่งได้ละเบา
เติบหนึ่ง
อันนี้ก็ 50,000
<laughs> โอ้ พอเฮ็ดฮังต่อ
ต่อบ่ลูกต่อบ่ห้างต่อใหญ่เด้อนี่
ไปลึก หัวแมงไม้แมงแคงกิโล ตัวใหญ่คู่เท่าไหร่จ๊ะ ตัวใหญ่คู่เท่าไหร่ คู่170,000โอ้แห่งเขาเอา สบายดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคน วันนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านดงหมากไฟเมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขต คลิปนี้พาพี่น้องมาเลาะ มาเที่ยวตลาด กสิกรรม เมืองไชภูทองหรือว่าตลาดบ้านดงหมากไฟ เมืองไชภูทองอันนี้เป็นเส้นทางเลขที่13ใต้ทางลงปากเซ่พอเลย ตลาดจะอยู่แคมทางพี่น้องเอ้ย เป็นตลาดขายเครื่อง กสิกรรมหรือว่าขายอาหารธรรมชาติ หรือว่าขายของป่านะพี่น้องเอ้ย อยู่นี้จะมีกบเขียดกุ้งหอยปูปลาอาหารธรรมชาตินานาชนิด หรืออื่นๆอีก บรรยากาศด้านหน้าตลาดนะ เดี๋ยวเนาะขอไปเบิ่งบรรยากาศข้างในสิมีอย่างไร บรรยากาศตลาด กสิกรรมดงมะไฟ เบิ่งก่อนจะมีอย่างไร ผักนอด <laughs> เบิ่งก่อนเลาะกัน โอ้หมักบัว หน่อไม้ลายมะเขียบ
ต่อเด้อต่อเด้อ
เอาหยังลูกเอ้ยบักเขียบบ่
โอ้มัน ฮังโต
ซื้อซอยแหน่ต่อ10,000ลูก
10,000บ่
เออชุกแลบักเขียบหนัง
หมักลำไยเท่าไหร่ฮะ
มักลำไยกับพัว 5,000
ตัว 5,000หวานอยู่บ่แม่
หวานอยู่
หมักลำไยมะเขียบ
เบิดนี่ก็ 10,000ก็ขายนี่เบิดสามพัวนี่10,000ก็ขาย
ยัง
อาชีเบิ่ง
เอาหมักลำไย5,000นะ คืออยากแห้งเลย
เบิดอัน
พิษแต่หวานอยู่บ่
สามอันนี่10,000นี่แม่รุดให้
เอา5,000เลย เอา5,000เด้อ
เบิดนี่บ่5,000
บ่เอาอันเดียวเลย <laughs> เอาอันเดียวเลย <laughs> เอาถือหมักลำไยก่อน
อันบักเขียบเด้ ลูกไปซื้อซอยแม่บ่
เขียบ เขาซื้อหรอมาเขียบฮะ <laughs> เขาซื้อแล้วแม่
สามจานหันกะ 25,000สามอันหันกะ25,000
โอ้แถมให้เนาะ
เออแถมให้
แถมให้พัวหนึ่ง
อืม
อืม
ในมะขามก็มีเนาะ
เออในมะขามก็ 5,000 ซื้อซอยแน่
โอ้ใบมะขาม <laughs> มาลำไยพอเอา
นี่มาลูกหลาน
5,000 กีบ
ได้แล้วแม่
นากระชื่อพักซอยแม่5,000ก็ได้ มีสามหมัดหา
หน่อไม้หน่อไม้ไร่วะเนี่ย
โดย
หน่อไม้ไร่เท่าไหร่เนี่ยหน่อไม้ไร่ เท่าไหร่
อันละ10,000
อันละ10,000
เออสองอัน15แม่สิไป ตัวนี้กับตัวนี้15มาแม่เอาใจเลยนะ
เอาแต่อันนี้ละเอาหน่อไม้10,000
เอาตัวเพิ่นปอกก็ให้แม่ปอกให้ใส่เอา
เอาว่าตัวนี้
อ๋อได้ละบ่เป็นหยังเอาตัวนั้นละไป
อ้าวบวมมือกับบ้าบ่ฮะ
มีแล้วมีแล้ว อ๋อหน่อไม้ไร่
นี่เป็นได้ละบ่าบ่หมากบ่แมงดาก็มีเด้อ
หางต่อ
ต่อแตน
แพงบ่หางต่อเนี่ย
ห่วยเติมหนึ่งอยู่ได้ละบ่าเอ้ย
เติบหนึ่ง
อันนี้ก็ 50,000
<laughs> โอ้ 50,000 กีบ
แม่นี่ได้แมงดาก็ได้นี่
ของแซ่บ
ซื้อมาปนแน่
หางต่อ แมงดา
มันกะทำที่แท้
อยากได้อยู่ เฮ็ดหยังนี่
อันนี้เฮ็ดอันเพิ่งคม
เฮ็ดเพิ่งขม
มันอันก่อนนี้ว่าลงมา
แม่กับลูกให้แน่บัดปักใจ
หางต่อหน่อไม้
ไม่เด้อไม่เด้อ
หางต่อ ผักกระแยง ขี่กล้วยเนาะ
ถุงละ5,000 ถุงป้าอันนี้ถุง
ส้มปลา ถั่วดิน หมากม่วง หมากม่วง หมากไฟ มีขวดตักแตนกิโล แมงไม้ <laughs> อันนี้หางต่อพี่น้อง ตัวต่อนี่ พอตัวเฮ็ดหางต่อ
ต่อลูกต่อบ่ห้างต่อใหญ่เด้อนี่2
พิลึก
โล
2 โล
เออ
คือสิแพงเนาะ
ตัวบ่แพงลูกตัวห้างน้อยตัวบ่แพง เอาบ่ได้ห้างน้อยนี่ก็ได้
เข้าใจหลายเข้าใจไหม
นักนักได้
อ๋อเราหางต่อไปเรื่อยกันเนาะ 50,000บ่
โดย
50,000เพิ่งกันน้ำเพิ่งสดโอ้เรียกแล้วเรียกแล้วรังต่อในหลายขนาดเนาะมันบ่ครบบ่เนี่ยแม่มันยังจับอยู่คิดว่ามันสิครบคนนะเรียกแล้วนี่ขายกระตาแอปเข้าคลิปเข้าโอ้ของอยู่คงกินลายเลยตลาดดงมาไฟเนาะนี่อันนี้ทอดแมงไม้มีจิโร่แมงแคงดักแด้จิ้งหรีด
เอาแมงใหม่บ่
โอ้ขอบใจแม่
บักเพชรเด้บ่เอาบ่บักเพชร
มีอยู่เลย <laughs> มี
5,000 ขีดหนึ่งลูกละ
ปลาแดกนะ
ปลาแดกแซ่
หอมขนาดขัวแมงไม้แมงแคงจิโร่อัน10,000บ่แม่
อันละ10,000
10,000ส่งมันจะแซ่บครับ
กิโลกิโล
อันนี้จิโร่แมงแคงตัวนี้แมงแคงเนาะเอาอย่างเนาะ
เอาบอกชื่อชอนเนี่ย
เลือกบางก้อนขึ้นบางก้อนแม่จะเอาอย่างตัวไหนแซ่บนะ
ไม่แข้งเอาละ
โอ้แมงแคงแมงแคงแซ่บเนาะทอดแมงแคงเอาแมงแคงไง
แมงแข้งจิกนี่
แมงแคงจิกอีกโอ้10,000เนาะอันนี้แมงแคงบ่
เออแมงแข้ง
โอ้ตัวใหญ่เหรอวะ
แมงแข้งใหญ่เป็น
ตัวนี้บริทอดเนาะ
ยังก็จะหากระดาษมาให้
รสนี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้35ลูก
35
แมงแคงจิกแมงแคงอัน
แซ่บได้แมงแคงมันไข่
มีแต่ต้องแม่ไข่ได้ไข่เบิดเพื่อนแล้ว
ตัวใหญ่ครับ
มันตัวใหญ่
คนพักแวนเนี่ย
นักแหวนคือเขาให้ในสามารถหา
แกงหน่อไม้ลายกินด้วย
ได้จะมากินแกงเลยเนาะ
ความนั่นแหละมันเคาะเราเคาะ
ที่ผักแวนเนาะผักแวนผักบง
ยามเห็ดไทยเห็ดหน้าเพื่อเคาะยัง
เอายังแน่
เอานะแม่เอายังเนาะ
บัวหมักหวานๆค่ะ
สมประโดง
เออจ้ะ
ไปแหละตามได้
ทอดส้มป่าเนาะ
นุ่มไปแหละตามเลยนะคนไทยมาตลาด
หัวผักบัววายยอดวายอ่อนเนาะ ขี้ซี่บ่แม่
นะ
อันนี้ขี้ย่างบ่ขี้ซี่
ยาง
ขี้ย่างเนาะ
น้ำมันยางก็จะโอ้
ขี้ย่างน้ำมันย่าง เอาไว้ดังไฟ
แต่15,000 กีบ
โอ้ยังมีขายเนาะ ยังมีคนไปหาเยอะแถวนี้
15,000
น้ำมันยางหรือขี้ย่าง มัด15,000 กีบ ไว้ไปดังไฟ อันนี้มักมี
ชื่อหน่อไม้เจ้าก็บ่เอาผักกันยานาง
<laughs> หมากบัว หมากบัวส้มปลา
1,000 2,000ค่ะสุ่มปลาโดค่ะ พวงละ10
มาเท่าไหร่มักทั่วเจ้าน่ะ
มักถั่วฮะ5,000 กีบยังเท่านั้นแหละ
มัด 5,000
โดย10,000เมื่อถังมักถั่วให้
มักทั่วให้มัด 5,000 เอาในมัดหนึ่งแม่
พอเก็บมักถั่วหนึ่งครั้งหนึ่ง
เอามัดหนึ่ง
โดย มันเดียวหาพันเอาตามใจ เจ้าก็บ่เอาหมดนี่ล่ะมันกระเทินนี่
เอามัดเดียวละ
มัดเดียว5,000 กีบเอา
เอาไว้ให้ผู้อื่นซื้อนำ
เออ
<laughs>
ขอบใจค่ะ พักได้ล่ะจะบ้าบ่
ได้เลย
หามันนี่5,000 กีบมังโมให้
ผักแว่นเนาะ
เออ มันจะได้ขาย
ผักแว่นงามขนาดนี้
แต่จะได้หมัดเดียวจะก็เอา
ได้แล้วขอบใจไหม หมักโม
เอายังบ่แมงแคงรักแด้บ่เบา ดีที่นายบ่
และขอบใจละลาย โอ้ดูหางต่อ ยังบ่ตายเนาะก็ยังกินดิ้นยาวๆอยู่ รังต่อ อันนี้หอย โอ้เอียน อ้อตัวเอียนนะ โซนนี้ขายเครื่องมือในการนั้นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเนาะมีจกมีเสียมมีมีดมีพร้า
มีดเด้อ
ได้แล้วเข้าใจเข้าใจ เสียมเนาะ เสียมก็มีนะ มีหวดหนึ่งข้าวนำ ครบชุดเครื่องใช้ในครัวเรือน มีติ๊บข้าวมีกระด้ง มีสากนำสากกระเบือ สากไปตำแจ่วตำอันนั้นอันนี้เนาะ หลายเลยพี่น้อง มีจกมีเสียม เบิ่งโซนด้านนอกด้านนอกเพิ่นขาย เป็ดขายไก่เลยพี่น้อง มีฮอดไก่งวง <laughs> เบิ่งก่อน
เอาบ่นกกาว่าไปง่วงบ่
ไก่งวงเนาะ
ง่วง
โอ้มีฮอดไก่งวงขายเด้ออยู่นี่
เป็นไงนี่ นี่เป็นไง คู่ 150,000 นี่ขายนี่
<laughs> ไก่งวง ตัว150,000
คู่150,000
คู่150,000 โอ้บ่แพงเนาะ
เออสองตัว 150,000อ๋อบนแพงก็สูงไงนี่ก็เบิ่งนี่
ตัวบักใหญ่คู่150,000
พอซื้อแล้วนี่สูงไงเลย คู่สองแม่สาม เรื่องนี้มันง่าย
150,000นี่ อันตัวใหญ่นี่คู่เท่าไหร่ซะ
ฮะ
ตัวใหญ่คู่เท่าไหร่
อันนี้วะ170,000อันนี้ตัวละแสน
คู่ 170,000โอ้แห่งพอเอาแล้วนี่ใหญ่เลย
อันนี้ตัวละแสนนี่ไข่นี่เห็นป่ะ
ไก่งวง
เห็นป่ะไข่นี่ตัวนี้คือเก็บแต่คู่นี้ก็ได้คือเก็บ วางที่ทางหน้า
ลอยนี่เนาะตลาดดงหมากไฟนะ
วางที่ทางหน้าคือเก็บนี่ ยาง
ตัวน้อยก็มี กระต่ายก็มีเนาะ โอ้เป็นตาแพงแท้กระต่ายเนี่ย
บ่แพงง่าย60,000ก็ขาย
บอกมันเป็นตาฮักอะนะบ่มันว่าราคาแพงนะ <laughs> มันเป็นตาฮัก
จะหักแพง
กระต่ายน้อย โอ้ไก่เตี้ยก็มี <laughs> นอนเฝ้าอยู่บ่เนี่ยนอนเฝ้าอยู่บ่กลางคืน กลางคืนยังนอนเฝ้าอยู่บ่
เออนอนเฝ้า
กระต่าย ไก่งวงเนาะเขามีรถใหญ่มากเป็นตาเอาเมื่อนะ ไก่งวง คู่ละ150,000 170,000โอ้บ่แพง โอเคเนาะคือว่าภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาด บ้านดงหมากไฟเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวทางที่ คือว่าแขวงใดบ่มีการระบาดของพยาธิโควิดสามารถ เพิ่นมีมาตรการผ่อนผัน สามารถเดินทางไปได้เนาะ คำม่วนกับสะหวันนะเขตตอนนี้ยังบ่มีการระบาดในชุมชน เลยสามารถมาได้เนาะพี่น้อง รังต่อ ได้แล้วขอบใจขอบใจ
ไม่เด้อแม่ย่าหน่อไม้
ไม่ไร
เออหน่อลายสองอัน15สองอัน15
โอเคเนาะพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดบ้านดงหมากไฟเนาะ สำหรับคลิปนี้มานี่บ่าวสอนสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนมาตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี